ก็ สวัสดีฮะ วันนี้มาในแนวเปิดกล้องนะฮะใครอยากเห็นหน้าผม เนี่ยหน้าหน้าสดๆผมเลยฮะ อุ้ย ลืมซื้อปืน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปให้ด้วย นะสามอย่างเนี้ยทำได้ปะพี่ขอสามอย่างเนี้ย แล้วพี่จะ ทำคลิปดีๆออกมา ได้ปะ ได้ปะ นะ นะอย่าลืมนะ อันนี้ขอตั้งแต่ต้นคลิปเลย นะ โอเคนะ ก็ตามนั้นแหละ ไปแล้วนะ เฮ้ยยิงเพื่อนกู โอ้ย เฮียเอ้า เช็ด ว้าว คันยา รีบตายสักทีสิวะเพื่อน กูกูจะเอาปืน ใครจะช่วยมึง ไม่ช่วย ของมันแน่อยู่แล้วไอ้น้องหัวแตก ยังไม่ได้ซื้อปืนเลยนะ ตอนนี้แค่ปืนพกพอไหม น้องๆว่าพี่ทำได้ปะแค่ปืนพกเนี่ยเนี่ยปืนคู่เนี่ย พี่ว่าพี่ทำได้นะ เพราะพี่
เฮ้ยแรงต่ำต่ำแล้วนะชนะจะได้นะ
เก่งอยู่แล้วไอ้น้อง
เปิดแง่เบียนเนี่ย ว่าเปิ้นลีไหน
เล่นกู้เลยนะ
ว่าเปิ้นลีไหนอย่างลงก็เหลียงว่ะ
ลงไปวันนี้ก็
โอ้ย
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยมีสาม
First blood.
ว้าว
กลางมูนายของกลางมูนายกลางมูนายมีสามตัวเดียวนะ
พูดเล่น
อืม
ที่หนึ่งเนี่ย เกมกี่ดาว
เอา
มีบาลี
โอ้ยโอ้ย
First blood.
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮีย ยิงกู น็อก
Double kill.
เออหัวร้อนแล้วเว้ย เวน
หล่อครับ
เราตัวเร็วเราตัวเร็วใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ก็ข้างนอก
มันไปใหญ่ เออหมอไป เอาไปพักห้า
ไปแล้วเนาะดีแล้วรู้เป็นยัง หนีไปไหนวะไอ้เวนเนี่ย เราตัวเดียวมันได้
อ๋อ
มีเลย ข้างนอก
Triple kill.
ไอ้อยู่ในบ้านได้มั้ง
รักแมพอ่ะ
คือ
อ้าว ตายแล้วเหรอ
แมปกับคู่ดังแมปอ่ะ
น้องๆก็รู้กันได้แล้วนะว่าพี่
อื้อเครื่องค้าง
คือ ราชาคนใหม่นะฮะ ประกาศอย่างนี้เหรอก็ ไม่ใช่นะพี่พูดเล่น
เปิดขึ้นที่นำสองนั่น
แต่กูว่ากูใช่นะ
น้อง
พวกนี้น่ะ
อืม อืม อืม
เชื่ออะไรนี่
มาไหนหมดมาไหนหมด
เฮ้ย เฮ้ย เชื่ออะไร เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย
Triple kill.
เอ้ยเวน
ไอ้เกียบได้ป่ะ
โดนหัวไม่ตายคืออะไร กูเนี่ยไม่ได้คิว
รู้ว่าการดู
กูไม่ได้คิวเมื่อกี้เอาใหม่
เออ
ตัดคลิปเลยจุ๊บ
A few moments later.
ตาที่สองแล้วนะ เฮ้ยไม่ใช่ตาที่สองไง เราก็มีตาที่สองอยู่แล้วนี่นะ เกมที่สองฮะ ว้าว ไม่บอกเลยกดตัว
First blood.
ขอให้บอก อู้ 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 เจ็บ
Triple kill.
กูได้ชื่อคลิปแล้วคนดังเล่นเกม กูดัง สี่ร้อยซับ เอาดิ เอาดิสี่ร้อยซับ ดังนะสี่ร้อยซับนี่ก็ถือว่าดังแล้วนะ โอ้ แล้วก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไปต่อเลยจุ๊บ ไม่ตาย มึงตาย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
First blood.
อ๋ออ๋ออ๋อ คุณก็ไปจ่ายดีผมจ้างคุณมาก็ คุณก็ไปจ่าย
Double kill.
ผมมอบหมายหน้าที่ให้คุณแล้วเออแค่นี้แหละ ขอบใจมาก เอ้า แพ้ได้ไงหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้เอ่อลูกน้องพี่โทรมาเกี่ยวกับ ธุรกิจพันล้านของพี่อ่ะ อืมลูกน้องพี่ก็โทรมามันบอกว่าให้จ่ายเลยไหมเงินเนี่ยเออ ให้เอาไปร่วมหุ้นกับคนเอ่อนั่นแหละในหุ้นเลยไหมพี่ก็บอกว่าเออจัดการเลยกูสามเอาไหมมึงแล้วนั่นแหละ พี่ก็บอกไปแล้วไง แต่ว่าพี่เพตาเมื่อกี้ตานี้เอาใหม่นะ โอ้ เหี้ยอะไร ไม่มีกูก็ไม่ตายหรอกมึงอะ เฮ้ย ไงอะ อย่าร้อง อย่าร้อง
ชุบหน่อยเพื่อนเพื่อนไปชุบหน่อย
Double kill.
เอาปืนมึงมาให้กู ขอบใจ พี่ก็รออะครับก็ ก็เป็นตัวแบกของทีม ก็แบกอะนะ นี่แหละ พี่อะก็อย่างนี้อยู่แล้วอะเวลาได้เล่นเกมเนี้ย ก็เป็นตัวสำคัญของทีมตลอดอะ ไม่มีพี่ก็ไม่ชนะหรอกนะ เห็นพวกที่ไปแข่งอีสปอร์ตไหม พี่คือโค้ชเว้ยน้อง พี่คือโค้ชบอกให้พวกเออนั่นแหละพวกนักแข่งมันเล่นยังไงยังไงยังไง ทำไมกูต้องหลุดขำอยู่เรื่อยวะ กูโม้ได้ไม่นานจริงๆเลย
First blood. Double kill.
เมื่อกี้ซาโลด้วยนะคนตัด นะ ซาโลไว้ด้วย สดอย่างสวย โป้งเดียวงัดหัวแดงเถือกอะเมื่อกี้ กูไม่ให้มึงยิงอ่ะ กูจะบังมึง ยิงเหมือนโหดอ่ะสไนมึงอ่ะ โอ้ fuck shit
First blood.
แตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือเละไอ้น้องเฮ้ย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 เอาเรื่องครับมึงอะเอาเรื่องครับโอ้ยโอ้ย
Double kill.
ตอนนี้พี่ก็จะมึนๆหน่อยนะโอ้พี่ก็ เอ็ม วี พี นะทุกตาเลยนะตามเมื่อกี้พี่ก็ เอ็ม วี พี
A few moments later.
ขอบคุณน้องๆนะที่เข้ามาดูพี่นะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคำใดที่พี่พูดไม่เพราะหรือคำใดที่พี่พูดเกินไปยังไงพี่ก็ขออภัยด้วยนะมันสไตล์ของช่องเราอยู่แล้วฮะทุกคนอาจจะถูกใจบ้างหรือไม่ขำบ้างหรือว่าไอ้เหี้ยนี่มึงปากดียังวะก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูจนจบสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน